เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ 24 ตุลาคม จะไป 3 คู่เน้นๆนะครับ คู่แรกคาราบักเจอกับอาจักเจ้าถิ่นคาราบักเล่นได้เหนียวเลยนะครับ แม้จะเล่นเยอะไปหน่อยแต่ก็เอาชนะได้อยู่ ส่วนทีมเยือนอาแจกนี้จอมเสมอของจริง 5 เกมหลังสุดในรายการนี้เสมอ 5 เกมรวดติดจากสถิติที่เจอกันมาไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แต่โดยรวมเป็นที่อาแจกที่คมอยู่ไม่น้อย บอลเปิดมาให้ทีมเยือนต่อมองแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรมาก เชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนน่าจะบุกเอาชนะได้แน่นอนฟันธงให้เลยนะครับ อาแจกชนะคาราบักไป 2-0 อีกคู่นะครับสเปอร์เจอกับอักมาดูจากฟอร์มแล้วก็ยังคนละเรื่องกันอยู่ บอลยูโรป้าลีกคู่นี้สเปอร์เจ้าบ้านนั้น 5 เกมหลังทรงยังดูแรงใช้ได้นะครับ ชนะ 4 แพ้ 1 และฝั่งทีมเยือนอักมา 5 เกมหลังออกหลุดโค้งไปบ้าง ชนะ 1 แพ้ไป 4 มีปัญหาชัดเจนที่เกมรับชั่วโมงนี้ แม้ในลีกฮอลแลนด์จะยังอยู่อันดับที่ 5 งานนี้เปิดบอลทางเจ้าบ้านต่อ ยังไงเจ้าบ้านก็ดีกว่าแน่นอนทรงบอลของทัพไก่เดือยเนี่ยได้เปรียบทุกทาง ฝั่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยน่าจะบทขยี้ได้ไม่ยากนะครับ ฟันธงให้เลยสเปอร์ชนะอักมาไป 2-0 และคู่สุดท้ายนะครับลียงเจอกับเบซิกตัสลียงตอนนี้กำลังท็อปฟอร์มสุดๆ หลังจากฟอร์มแย่มาในช่วงออกสตาร์ทแต่ตอนนี้เครื่องติดแล้วเพราะเล่นชนะมารัวๆ และยิงประตูได้ถล่มทลายมากๆนะครับ ส่วนทางเบซิกตัสก็เอาฤกษ์เอาชัยได้ดีในการชนะนัดล่าสุด แต่ภาพรวมยังเป็นทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ โดยเฉพาะยามเล่นในเกมยุโรปเพราะเป็นปกติที่ทีมเกมรับไม่ค่อยดีอยู่แล้ว วันนี้ต้องไปเยือนด้วยสภาพที่เป็นรองกว่า เจอกับทีมเกมรุกดีๆ อย่างลียง มองว่ามีโอกาสเสร็จลียงสูงมากฟันธงให้เลยนะครับลียงชนะเบซิกตัสไป 3-1 และเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเอาบอลวันนี้กันด้วยขอบคุณครับ